วิ่ง Fruit Battlegrounds ฮ่าฮ่าถ้าใครยังจำก็ได้กับ part แรก หรือว่าใครจำไม่ได้ เดี๋ยวย้อนดูให้นิดนึง ประมาณนี้ ว้าว <laughs> ชอบอีกแล้ว อ่าฮ่าซึ่งจากคลิปแรกเราก็เห็นกันไปแล้วว่า rate drop เกมนี้มันโคตรจะระยำเลย เรามีตอนนั้นทั้งหมด 5,000 กว่าเพชร สิ่งที่เราจะได้คือผลไฟระดับ epic อยู่ที่ 0.97% แล้วได้มาอันเดียวคือดีสุดแล้วนะ หลังจากนั้นจบด้วยที่ shop เป็น common ซึ่งด้วยสถานการณ์ขนาดนั้นแล้วอ่ะ ผมไม่น่าเล่นต่อถูกปะไม่ควรเล่นต่อแล้วอ่ะ มันขนาดนั้นแล้วนะ แต่ด้วยความไม่ย่อท้อเว้ย มันอยากเล่นอ่ะ มันอยากได้ผลแบบอลังการงานสร้างอ่ะ ผลที่มันดีๆอย่างมิสอ้าวเฮ้ยมีผลใหม่มาด้วย <laughs> อย่างผล dragon เนี่ยนะ 0.03% กับไอ้ผลใหม่นี่คืออะไรอ่ะ DOUG อ่านบ่ออกเนาะ มัน 0.06% อยากได้บอกตรงๆคืออยากได้ และผมก็ไปเก็บเพชรมาแล้วด้วย มีทั้งหมด 7,500 เพชร เอาให้เต็มที่ วันนี้เราต้องได้ อย่างน้อยก็ Legendary เอา ไม่โลภแล้วนะ ไม่คือไม่โลภเลยนะ เอา Legendary ขอแค่ Legendary ผล Phoenix ก็ได้ หวังว่านะ ไปกันเลย กล่องแรกมาแล้วมาปิ้ง เฮ้ย เปิดด้วย rare เอาว่า อันแรก rare เป็นผลไอซ์ปะเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ rare ice อยู่ที่ 1.75% เกือบ top ของในผล rare เลยนะ ถ้าไม่ใช่ Darkness อะก็ไอซ์ก็คือ top เลย เพราะฉะนั้นไปกันต่อ เราไม่เอาไอซ์อยู่แล้ว เราไปกันต่ออ่าฮะใช่ ต่อเลย อย่างต่อเนื่อง ไม่รอ uncommon ไม่สนใจ ไปต่อเลย โอ้ ว้า uncommon อีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผลแมกมาว่ะ ผลแมกมาดีแค่ไหนในระดับ epic อะแมกมาอ๋อนี่ไง 0.7% ส่วนผลไฟอยู่ที่ 1% แมกมาดีฝ่าอ๋อถ้าแมกมาดีฝ่าเราเก็บแมกมาไหมแล้วเราเอาไฟไปแลกเริ่มมาดีนะ เริ่มมาดีนะ epic มานะ epic มาแต่เริ่มเลยนะ เพราะฉะนั้น โอกาสมานะ โอกาสมานะ dragon อ่ะ dragon อ่ะมังกรอ่ะมังกรอ่ะมังกรอ่ะเอ้ยมังกรเหลวเป็นทรายอีกแล้ว ไม่เอาดิ uncommon ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่เพิ่งผ่านไปไม่เท่าไหร่ ยังไม่เท่าไหร่ เพิ่ง500เพชรเองยังไปได้ต่อไปได้ต่อเรามี7,000เพชรนะลองยาวๆไปยาวๆไป ไม่ยาวๆไปยาวๆไป มังกรมันหน้าตาเป็นยังไงเนาะ <laughs> ไม่ใช่มังกรแล้วแบบเนี้ย มึงเป็นกิ้งก่าแล้วมึงออกยากไปไหนวะเนี่ย เหลือ 5,200 เพชรแล้วไปกันต่อดีกว่าแกวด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 แปงโอเคใส่แล้ว
Wow.
ฮอ epic ผลแสง โอ้ย เอาไงดีอะเดี๋ยวนะ ผลแสงอยู่ที่ 1.25% ผลแมกมาที่ 0.7% ประเด็นคือเราได้ epic มา 2 อันว่าไม่จะเปิดช่องเพิ่มอะทำไง800 บาทจริงดิเราเล่นใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่800 บาทเลยเหรอ เอาไงดีวะทุกคนแมกมาหรือแสงอะไรมันดีกว่ากันคุณทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับผมช่วยโหวตไว้หน่อย ซึ่งโหวตไว้เฉยๆนะ ไม่ได้มีผลอะไรหรอก เพราะสุดท้ายอะผมไม่ได้อ่าน เพราะอะไรหรอ เพราะว่าหลังจากคุณโหวตเสร็จอะมันก็ไปตั้งผลแล้วเว้ยเอาเป็นว่าเดาแล้วกันว่าถ้าเกิดเป็นผมผมจะเลือกผลไหนทิ้งไป แสงเนี่ยคิสรุชัวร์ๆมันก็บอกแล้วคิสรุไอ้แมกมาเนี่ยไอ้นั่นปะอาคาอินุซึ่งมันนี่ก็บอกอยู่แล้วว่าเปอร์เซ็นต์แมกมามันดีกว่าดังนั้นอ่ะลาก่อนครับผลแสงครับพี่ถึงพี่จะมาใหม่แต่คนเก่าเขาดีกว่าเนาะโอ้โหโคตรเจ็บเลยไปดีกว่าลาก่อนแสงและได้มาคือคุ้มไหมเนี่ย ไปกันต่อ เฮ้ย แสงอีกแล้วก็ต้องไปกันต่อเราไม่หวั่นอยู่แล้วแสงเราไม่หวั่นเราอยากได้ Legendary ขึ้นไปถ้าไม่จบที่ Legendary เราจะไม่พอแต่ถ้าดีสุดคือเอามังกรมา เอ้ย epic อีกแล้วเว้ยเฮ้ยอันนี้ผลอุ้มตีหมีเหรออันนี้ปะ 0.9% ไงดีว่าเครียดเลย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 เหมือนหมีเหมือนตีนหมีแปลว่าของคุมะใช่ไหมไม่ยังดีกว่าเพราะฉะนั้นคนเก่าเขาดีกว่าเนาะคนใหม่ลาก่อนจ้า ผ่าน common ดีท่าว่าเลยเฉียวไม่รู้ทำไม epic ตามด้วย common ไอช็อปทุกรอบเลยฮะแล้วก็ sand ใช่ไหมรอบเนี้ย อ๋อเอาเฮ้ยเหมือนตอนผลแสงเลยอะใช่ปะตอนเราได้ผลแสงอะเราได้ผล common ก่อนแล้วพักก็ epic อะเกมมันยังไงวะเนี่ย <laughs> เกมมันยังไงวะเนี่ย legendary มา เห็นไหม common อีกแล้วเห็นไหม รอบนี้ก็ต้องเป็น uncommon ป่ะ เอาเป็น common อีกรอบเว้ยขอโทษเว้ยมั่วเว้ยมั่วเว้ยมันก็ไม่ต่อดิไปกันต่อเซ common มาอีกแล้วเหลืออีกทั้งหมด 4,500 เพชรไปเลย แม่งซ้ำว่ะลาก่อน โอ้ epic อีกแล้วแต่มันไม่ให้ legendary เลยวะแต่ต่อดีไหมเอาจริงๆนะตอนนี้เพชรเหลือแค่ 1,850 ตอนที่แตะเข้าเลข 2,000 อ่ะผมมีความคิดแล้วนะว่าควรหยุดไหม <laughs> เราควรหยุดหรือเปล่าเพราะเอาจริงๆอ่ะไอประเภท epic อ่ะผลแสงเราได้2ผลแล้วนะผลไฟเราก็เคยได้มาแล้วผลแมกมาเราก็ได้ไป2ผลแล้วก็ไอ้อุ้มตีนหมีเนี่ยเราได้มา3ผลแล้วนะเท่ากับว่า epic อ่ะเราได้ครบหมดแล้วนะค่อนข้าง rate ดีเลยนะเอาจริงๆแล้วอ่ะแม่งชมมันก็ไม่ได้ดิแม่งมันไม่ให้ legendary เอาเป็นว่าวันเนี้ย 7,500 เพชรอ่ะค่อนข้างได้ของดีอ่ะแต่ด้วยความที่เรามาเด็ดเดียวอะเดเพชรมีก็ต้องใช้ใช่ไหมดองไว้เพื่ออะไรเพราะฉะนั้นไปต่อสิครับอุ้มตีนหมีลาก่อนจ้า โอเคว่าแล้วต้องจบด้วย common โอ้ บอกแล้วว่า บอกแล้วว่ามันค่อนข้างให้ผลดีอยู่แต่ทำไม <laughs> พี่ไม่ให้ Legendary ผมสักผลเนี่ยผลเดียวก็ได้เอ้าเนี่ย rate มากสุดอะคือผลหาเนี่ยหรือก็ Phoenix อยากได้ Phoenix นะอยากได้ Phoenix อะ Gravity อะไรก็ได้เว้ยที่เป็น Legendary อะพี่ครับทำไมพี่ให้แต่ epic ผมครับต่อทีครับหมดแล้วก็ต่อเลยได้แค่หมดนี่แหละ common วาเลเชียวไอช็อปต้องมาทุกครั้งที่ epic โผล่เพื่อ แม่งมาซ้ำเลยทีนี้ไปกันต่อยาวๆเหลือ1,000 เพชรแล้วว่า <laughs> จะเหลือเลข3หลักแล้วว่ะกลับสู่เลข3หลักเว้ย ติ้ง common มิสเตอร์แซนวัตติชาก็50เพชรแล้วไปต่อ คงไม่จบด้วยช็อปอีกใช่ไหมเนี่ย มันหวั่นใจไงไม่รู้ว่าจะจบด้วยช็อปอีกแล้วอ่ะอ๋อพูดปั๊บมาเลย โอ้โหมาเบิ้ลให้รู้ว่าช้ำใจขนาดไหน <laughs> ชอบ แม่งมันเข้าหลัก250แล้วว่าไอ้อะหน้ามืดไปเปล่าวะเนี่ยถ้าจบแต่ตอน epic ผลแรกมันก็ดีแล้วเปล่าวะแต่ขนาดนี้แล้วอ่ะอ้าวแก๊ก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 แช่งช็อป เหลือ200แล้วได้อีก4รอบเท่านั้น ช็อปอย่านะ ยังเป็น common อยู่2ผลสุดท้ายมา common เฮ้ย common ต่อเนื่องเลย epic ก็ได้ตอนนี้รู้สึกคิดถึงอุ้มตีนหมีมากเลยขอนะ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  ขอโทษที่ลบหลู่พวก epic นะ epic อ้าว สุดยอดไปเลยครั้งที่แล้วก็จบด้วยช็อปครั้งนี้ก็จบด้วยช็อปทำบ้าอะไรไปวะเนี่ยโอ้ยเจ็บตาโอ้ common โอ้หน้ามืดตามัวไปหมดเลยมองอะไรไม่เห็นเลยอ๋อไปดูเฟกมาดีกว่า นี่ถ้าเราอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นนะตอนที่ได้ผลแสงนะตอนนี้คงเปลี่ยนชื่อคลิปเป็นรีวิวผล epic 2ผลแมกมาและแสง ก็ดีไปอีกแบบตอนนี้ชื่อคลิปคงเป็น 7,500 เพชรไม่ได้เลยเลยจะขี้จะบ้าได้ <laughs> ขี้ เจอแล้วเรารีวิวผลแมกมาก็ได้ epic กันเนาะมันก็ต้องมีดีบ้างแหละโอ้เฮสโลซาไม่ได้เจอกันนานเลยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะรถคนนี่ว่ะ เฮ้ย เห็นแค่เป็นพริบตา และเราก็แตกไปเลยพี่ใครมันฆ่าเราวะแต่โอ้เจอคนอีกแล้วเว้ยอ๋อ ป้าไอ โอ้โหไม่เห็นอะไรเลยเว้ยเอ้า มันไปไหนวะ เอาดิเอาดิ เดี๋ยว มันใครแอบอยู่นั่นอะแม็กซ์มา อยู่ไหนวะ ตายอีกแล้วอุ้ย มาของเราเลยอ่ะแฮ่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 คามันกาบันกาบันเนี่ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ ลูฟี่เหรอ เอ้าเราโดนอะไรอ่ะ เอ้าทำไมเราบินอ่ะอ้าวเอาแล้วเอาแล้วทำไมเราบินวะอ้าวเราจะตายเอาแล้วเอาแป๊บเดียวเองจะตายแล้วอุ้ยไปแจมดีครับรออะไรอ่ะ เอาไปกินซะ
Wow.
ไม่ถามจริงเหอะช้าแบบนี้ใครจะตายให้มึงวะเนี่ยท่าเนี้ยโอ้โหไปไหนอ่ะ โอ้ย โอ้โหมันบังมิดชิดทุกอย่างมองไม่เห็นอะไรเลยไอ้ท่าที่หนึ่งมันควรใช้ยังไงวะเนี่ยมันปล่อยอย่างเงี้ยแล้วมันจะโดนใครวะไม่เข้าใจใครจะโดนมันต้องทำยังไงถึงโดนต้องล็อกขาเลยได้ไงอะหักขามันก่อนเหรอในระหว่างที่เราปั๊มเวลนั้นเราก็เจอไอ้พวกมีผล legendary เอ้า เอาลอยขึ้นซ้ำอีกรอบเราเป็นเพราะอะไรอ่ะไปทำอะไรเราแล้วทำไมเราโดนท่านี้อีกแล้วช่างมัน อ๋อ ไปเลยผลตึงเนิร์ดแงด ไปถึงเขาไปถึงเขา เขาไปไหนตอนไหนแล้วไปถึงเขา ผลตึงเนิร์ดทำไมเราเหมือนเรา damage วะทำไมเราโดน damage เอ้ยเอาเมื่อกี้โดนตายอ่ะ โอ้ยมันเท่กันจังวะเรามีอะไรที่ตึงเนิร์ดอ้าวนั่นน่ะท่านั้นอะท่านั้นอะท่านั้นของผลอะไรอะไอ้ one piece มีผลแบบนี้ด้วยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแม่งยิงมั่วเลยแม่งยิงมั่วเลย เอ้าลอยอีกแล้ว เอ้าตายกลางอากาศเลยทีนี้ <laughs> ทำไมคนเซิร์ฟนี้มันโหดร้ายจังวะ ผลตึงเนิร์ด ไม่โดน damage อะไรใครเลยเฮ้ยขอค่าได้ปะขอค่าได้ปะนายอ่ะนาย เอ้า โอ้ยพี่ครับพี่เก่งเปล่าอ่ะมาเจอกันหน่อยได้ปะ เอส โอเคโอ้แม่งเก่งซะด้วยเนี่ยเอาต่อยมันไม่เข้าโอเคแต่มันทำเราเข้า โอ้ยโอ้ยหน้าสั่นหน้าสั่นหน้าสั่นแล้วก็แตกเฮ้ยไม่ได้อะไรเลยเราจะแตกไว้รอบนี้เว้ย ดูสกอร์เราเดี๋ยวไม่มีอะไรเลยทำไมผลมากๆมันไม่ค่อยดีเลยอะหรือจริงๆมันมีวิธีเล่นที่ดีกว่านี้อ๋อเปิดกลางอากาศได้ก็แล้วไงอะมันช้าผลมันช้ามากเลยดูดิถ้ามันอ๋อมันตึงเนิร์ดอะเอามาโอ้ยเจอแล้วคนเขาเข้าใจมากคือแบบมันตึงเนิร์ดอะเนี่ยดูนะดูนะตึงเนิร์ดแต่เขาอยู่นั่นนะแล้วเราปล่อยเช่าเราวิ่งยังแซงอะแม่งช้าสัตว์แล้วมันจะไปโดนใครวะเนี่ยเราแซงมาแล้วเนี่ยเราแซงผลตึงเนิร์ดแล้วเนี่ย ไปไหนอะเอาพี่ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นอะปล่อยขึ้นไปเลย เอ้าแล้วเราโดนอะไรอะ เอ้าโดนขาวเหรอเอาแล้วโดนขาวบินได้ไงอะ เอ้าโอ้โหอยู่บนหัวใครเขาเนี่ย โอ้ผลแสงเอ้าโดน damage เฉยเราควรเปลี่ยนจากรีวิวผลแบ็กมาเป็นโดนคนในเซิร์ฟนี้ลุมระยำทำบอลน่าจะถูกกว่าใช่ไหมขาแม่งตึงเนิร์ดมันแหลงไหมวะช่วยตอบทีใครก็ได้จะบอกผมทีช่วยปลอบผมทีว่าแม่งโคตรแรงค่ามันโคตรดีเอาไปอีกทีนึงตึงเนิร์ด อ้าวแล้วเราโดนอะไรแล้วอ่ะมองอะไรก็ไม่เห็นด้วย อ๋อผล farmer ใช่ปะน่าจะเป็นยามิยามิปะ ตึงเนิร์ดเอาแม่งเพื่อนแตกไปแล้วไม่ใช่เพื่อนเหรอด้วยนี่หว่าลืมไปขอโทษ เอ้ยระยะที่โดนแน่นอนยังไงของคนขนาดนี้ตายปะล่ะต้องตายแล้วปะล่ะไม่มีใครตายเลยเว้ย เอาเราโดนอะไรอ่ะเอาสนิทกันเป็นเพื่อนเลยเอาสนิทกันหรอสนิทกันหรอ พอจะไปถึงแม่งเขาหนีไปไหนแล้วไหนแล้ว งึบแงบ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 เนี่ยพอจะถึงเขานะ เขาก็มาถึงตัวเราก่อนแล้ว ไม่ต้องกัดระยะหน่อยเขาไปแถวนั้นก็น่าจะมาตรงนี้อ่ะปล่อยไปเลย โดนไหม โดนใครวะ จะตายแล้วเนี่ยไม่โดนใครเลย แล้วไม่มีใครสนใจเราด้วยนะเรากากันนั้นเลยเหรอ <laughs> นี่เมินกันเลยเหรอเมินกันเลยเหรอโดน เฮ้ยเราฆ่าว่ะเราฆ่าคนที่ใกล้ตายว่ะแล้วมันก็จะฆ่าเราต่อแต่คิดว่าเรายอมเหรอเราไม่ยอมไงเราก็สู้ดิ แล้วหลบอยู่ในไฟเว้ยมาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิอย่างน้อย damage ไม่มีอ่ะแต่มันก็ใช้หลบได้อ่ะ เอ้าสนิทกันเหรอ ไม่สนิทกันแล้วแต่ตัวกันทำไมไปไหนไปไหนตึงเนิร์ด ไม่เข้าเว้ยใครเข้าก็โง่แล้วเด้มาดิจริงแล้วนะเว้ยจริงแล้วนะเว้ย ตึงเนิร์ด เป็นไงเป็นไงหลบอยู่ในไฟก็ได้เว้ยเอาเต้เอาเต้ตายดิตายเมื่อตายเนอะตาย โอ้สนิทกันเหรอ เฮ้ยอีกนิดเดียวปะขอร้องแหละ ตึงเนิร์ด ตามไฟไปดีกว่าเอาตัวรอดไปรอดดี เฮ้ยโอ้โหโคตรไม่ชอบท่านี้เลยแตกอีกแล้วตัวอะไรหรือเปล่าไม่รู้โอ้ยขอรักขอรักครับขอรักครับเอส โอ้โหขนาดใกล้ขนาดนี้ยังไม่โดนนะคิดดูแล้วกัน <laughs> ไอ้นี่มันช้าจัดเลยอ่ะมันช้าแบบอ้าวอ้าวอ้าวทำไมเรานอนอ้าวทำไมเราขาเพลียอ้าวอ้าวทำไมเราอ่อนเพลียอ้าวไม่มีแรงทำไมเรารู้สึกไม่มีแรง ตึงเนิร์ด เฮ้ยนายก็ตึงเนิร์ดเหรอเราเพื่อนกันเลยอ่ะเราพวกเดียวกันเราไม่น่าฆ่ากันปะเราเพื่อนกันอ่ะเราตึงเนิร์ดเหมือนกันเราไม่ควรฆ่ากันเนาะ เอส โดนปะไม่โดนซะด้วยแม่งใกล้มากเลยนะเมื่อกี้คือใกล้แบบใกล้ใกล้เลยนะทำอะไร อ๋อนี่ท่าอะไรอ๋อนี่โดนเหรอ เฮ้ยนี่ท่าเดียวกับเราปะเราไม่ได้ครึ่งหลอดเองเราแม่งจะตายแล้วอีกทีเราไปแล้วเราไปไหวแล้วเราควรทำยังไงดีเนาะสู้สิครับเล็งเป้าและยิง เนี่ย เหมือนบอกให้รู้ว่าจะยิงไปทางไหนอ่ะแล้วเขาแค่เบี่ยงซ้ายนิดเดียวแม่งหลบได้แล้ว ของเขาก็เหมือนกันนี่แปลว่าท่าต่อไปแล้วเป็นแบบนี้ปะเนี่ย โอ้ยท่านี้เอ้าแตก โอ้สลายหายไปต่อหน้าอยู่ใน safe zone ไม่ใช่เหรออ้าวที่นี่เหงาจังเราอยู่ที่ไหนกันนะ ทำไมไฟมันไหม้วะเนี่ย พอได้เปล่าอ่ะอ้าวพอไม่ได้แล้วทำไว้ทำไม ยืนปั๊มเวลอยู่คนเดียวแบบเงาเงา ก็เจอเฮ้ยใครผ่านหน้าไปวะอ๋อมีคนซ่อนอยู่ในนี้อัดไปเลยยังไงแบบนี้ก็โดน เรียบร้อยย่างสดเลยไหมล่ะย่างสดไก่ย่างไว้เฮ้ยไม่สนคนข้างนอกหรอกสนคนข้างในอัดอย่างเดียวอัดเข้าไป ไม่ออกมามึงก็ตายอยู่ในนั้นแหละตายเข้าไปเลยนี่ยังไงก็โดนนั่นไหนอ่ะอ้าวตายแล้วเหรอ นี่ก็ตายตามไปสิพี่แค่ผลเฟรมนี่ผมแมกมานะครับแมกมานะครับพี่มันแค่ไฟผมนะมันคือเป็นลาวานะครับ ไหนอะหายไปไหนอะมองอะไรไม่เห็นเลยอยู่ไหนอะอ้าวใครมาไม่เอานะไม่เอาโอ้โหลูฟี่อีกแล้ว ลูฟี่มันคือผลอ้าว อ้าวหายไปเลยอ้าวอ้าวแล้วลูฟี่อ้าวโอ้ตายคู่ ไม่ว่าจะพ้นไฟพ้นแมกมาร่วนแพ้ผลยางยืดกันหมดเลยเอาเหรอ อ้าว เฮ้ยเราแรงฟ้าเราแรงฟ้าเราแรงฟ้าเราครึ่งหลอดพี่ไฟลงมือกันก่อนเลยพี่ไฟเร็วเร็วเร็วฆ่ามันฆ่ามันอ้าว พี่ไฟหายเฮ้ยเรามีข้างเปล่าวะหรือว่าจริงๆแล้วเขาลุมเราวะเขาลุมเราไหมเนี่ยหรือว่ารอลาดปะน่ะเอาที่ช่วยยอมเมื่อไงอ่ะ คนเดียวก็สู้นะครับตายดิ ตายดิขอดูนั่นหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยฮ่าฮ่า ต่อไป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 โอ้มันปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนึกจะหนีจะหนีนึกจะมาก็มาแหมเอ้ยตัวอะไรโอ้มันจะไวไปไหนวะ โอ้ยไม่เป็นไรฆ่าคนใกล้ตายดีกว่าตายไปซะ เย้ โอ้ท่าแรงท่าแรงท่าแรงแล้วไงแล้วแล้วไงแล้ว ไวนะพี่ไวดิไวก็ตามมาดิเออตามมาดิเออลูฟี่ก็ตามมาดิเออเพราะนั้นอะไรน่ะมันแท่งอะไรเมื่อกี้เอาไปไหน เอาเด้เออเออเออวิ่งเข้ามาในไฟดิเออวิ่งเข้ามาเออเออยอมไงอ่ะเออ เออยอมเอาเป็นว่า <laughs> ปลดแม็กมาแค่นี้แล้วกันเนาะ เรียกว่าอะไรเดี๋ยว first impression ความประทับใจแรกในผลแม็กมาเนี้ยไม่มีเลยอะบอกตรงท่าแรกมันอืดมากเลยมันตึงหนืดสุดๆไปเลยอะมันแบบมันอ่อนระทวยอะมัน <laughs> มันโดนคนยากมากอะหรือถ้าจริงๆมันอาจจะมีวิธีเล่นดีกว่านี้แหละแต่เราแค่ไม่รู้อะเอาเป็นว่าคลิปนี้แค่นี้แล้วกันบ๊ายบาย